ถ้าพลเอกประยุทธ์หลุดจากตำแหน่งเมื่อไหร่ ก็จะเป็นโอกาสที่พรรคเพื่อไทยเราจะยื่นต่อองค์กรอิสระดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์ในเรื่องเหมืองทองอัคราทันที
ฝนตกยังหูเอื่อน กบกินเดือนยังหูอิ่ม สสจิราพรคือถอดพี่น้องบ่มีหือสิอิ่มเป็นค่ะ
คือบางคนจะถามว่าย้อนเวลากลับไปยังจะตัดสินใจลงสสหรือเปล่าเลยบอกว่าเราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะเหมาะกับอาชีพนี้ขนาดนี้
ภาระหนี้จากการแพ้คดีเหมืองทองอัคราที่อาจสูงถึงแสนล้านบาทอีกก้อน สภาพประเทศกู้ทะลุเพดานค่ะ ค่าโง่ทะลุแผ่นดินแบบนี้ ถามว่าพลเอกประยุทธ์จะเอาเงินจากที่ไหนไปจ่ายคะ
แล้วเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลอำนาจรัฐอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยค่ะ เราจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนที่มาที่ไปของเรื่องการใช้มาตรา 44 ในเรื่องของกรณีของการคดีฟ้องร้องของบริษัท Kingsgate ตอนนี้ทุกอย่างข้อมูลพร้อมหมดแล้วค่ะ เรารอแค่เวลาที่เหมาะสมแค่นั้นเอง
ท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ก่อนที่จะใช้ม.44 ตามข้อเสนอของกระทรวงอุตสาหกรรม
Kingsgate คือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทอัคราที่ประเทศไทยเขาเลยมองว่าลักษณะนี้มันเข้าข่ายเป็นการเบนคืนสู่รัฐซึ่งมันผิดตามทัฟตานะคะที่เป็นความตกลงระหว่างประเทศที่ไทยทำกับประเทศออสเตรเลีย
ค่ะ อืม
ก็เลยขอเจรจาว่าขอแค่เขากลับมามีสิทธิ์ทำเหมือนเดิมได้หรือไม่ก็คือจะให้เขาเนี่ยไปดำเนินการปรับปรุงอะไรก็ให้แจ้งมา
อืม
แต่ก็ปรากฏว่าตอนที่มีการเจรจาค่ะก็คือทางคณะเจรจาที่เป็นตัวแทนที่พลเอกประยุทธ์เซ็นแต่งตั้งไปเจรจามาเนี่ยเขาก็ มารายงานว่าเขาต้องการอะไรบ้าง ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็คือไม่ได้ตอบรับ ก็คือเพราะว่าบอกแล้วว่าจะปิดเหมืองทอง
อืม อ
โดยถาวรจะไม่ให้มีเหมืองทองในประเทศไทยอีกต่อไป
ืม
ก็เลยปฏิเสธการเจรจาในตอนนั้นว่าทำให้ไม่ได้
อืม
ว่าจากการประเมินแล้วเนี่ยการใช้มาตรา 44 อย่างไรเสียก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นฝ่ายที่ต้องตกเป็นรองในการเข้าไปต่อสู้ในชั้นอนุญาโตตุลาการ
อืม
ตอนที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตัดสินใจใช้มาตรา 44 ปิดกิจการเหมืองแร่ทองคำแล้วก็ให้สัมภาษณ์มีคลิปเสียงนะคะบอกว่าหลังปี 2558 จะต้องไม่มีเหมืองแร่ทองคำในประเทศไทยอีกต่อไป ตอนแรกถ้าฟังแล้วก็เหมือนจะดูดีว่า คำนึงถึงสุขภาพประชาชนคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ผ่านมาก็เลยมีการปิดเหมืองแร่ทองคำไป
อืม อืม
แต่อย่างที่เรียนไปแล้วว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ว่าให้เขากลับมาดำเนินการได้ในแอเรียในระยะพื้นที่เท่าเดิม คือเดิมเขาทำเหมืองแค่ประมาณ 3,000 กว่าไร่
ค่ะ
กลายเป็นว่าพอมีคดีความแล้วคำพิพากษายังไม่ออกเลย เหมืองเดิมก็ทำได้ แล้วได้สิทธิสำรวจแร่อีก 400,000 กว่าไร่ มี 600,000 กว่าไร่รอการอนุมัติอยู่ แถมล่าสุดได้สิทธิ์
อืม
BOI ในการยกเว้นประโยชน์ทางภาษี อันนี้คือมันได้เกินกว่าสิทธิ์เดิมที่เขาเคยได้ด้วยซ้ำอะค่ะมันก็เลยเป็นข้อสังเกตว่าอ้าวสรุปแล้วเนี่ยที่บอกว่าจะไม่อยากให้มีการทำเหมืองแร่ในประเทศไทย เพราะว่าเรื่องสุขภาพสิ่งแวดล้อมตอนนี้ไม่ใช่แค่เหมืองเดิมที่เปิดได้นะเขามีสิทธิ์ที่จะทำเหมืองขยายใหญ่ขึ้นอีกมโหฬาร
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาคุณฟังดิฉันค่ะ ดิฉันรู้ทันคุณไม่ได้ขออยู่ต่ออีก2 ปีเพื่อพลิกฟื้นประเทศไทย แต่คุณขออยู่ต่ออีก2 ปีเพื่อพลิกคดีเหมืองทองอัคราใช่หรือไม่
ถ้าพลเอกประยุทธ์หลุดจากตำแหน่งเมื่อไหร่ ก็จะเป็นโอกาส ที่พรรคเพื่อไทยเราจะยื่นต่อองค์กรอิสระดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์ในเรื่องเหมืองทองอัคราทันที ตอนนี้ทุกอย่างข้อมูลพร้อมหมดแล้วค่ะ เรารอแค่เวลาที่เหมาะสมแค่นั้นเอง แล้วเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลอำนาจรัฐอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยค่ะ เราจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนที่มาที่ไปของเรื่องการใช้มาตรา 44 ในเรื่องของกรณีของการคดีฟ้องร้องของบริษัท Kingsgate แล้วก็ด้วยพยานหลักฐานที่มีอยู่ทุกอย่างเนี่ยค่ะก็จะถูกรวบรวม แล้วก็จะ นำไปสู่การฟ้องร้องพลเอกประยุทธ์ในวันนั้นค่ะ